Are you ready?
ไม่ ไม่
ยัง
Three
พอไม่พอไม่พอขอก่อน
Let's go
two one
Let's go
มาแล้ว
โอ
แอะ
้
เฮ้ยประตูบั๊กประตูบั๊กประตูบั๊กเอาเมื่อกี้ประตูบั๊ก
มันมาแล้ว
เฮ้ย
มันเริ่มแล้วซูมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม PHASMOPHOBIA นั่นเอง แนะนำตัวหน่อยสิ แนะนำตัวหน่อย
เย้
เย่
ก็
เย้
มี ซี อี โอ จากช่อง Pop Shop มานะครับ แล้วก็ pro player ของเรานั่นเองนะครับ
สวัสดีครับ pro player เองครับ
ก็ แนะนำตัวดีครับ ชื่ออะไรนะครับ
ผมชื่อซุงครับ
โอเคครับ ใน เฮ้ยเท้าใครอะ ใครอยู่ในตู้
เฮ้ย
เฮ้ย ใคร
อันแน
แน่่
เอ้ย
แนะนำตัวเองหน่อยสิ
สวัสดีครับ ครับผมใช้ตั้งครับเป็น พนักงานประจำของ Workshop Studio ครับ
พนักงานของ ซี อี โอ นั่นเองนะครับผมนะ วันนี้นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวมันมัน
Phasmo ก็ได้มีอัปเดตใหม่นะครับ เป็นอัปเดตที่เราสามารถขึ้นโซฟานะครับผมนะ เนี่ยขึ้นได้แล้วเนี่ยเห็นไหม ขึ้นได้แล้วนะฮะ
มั่นใจเหรอวะ
โซฟา อี ไปเออไปเออ
ไปเริ่มเลยไปเริ่มมาเถอะ อัปเดตใหม่ขึ้นโซฟาได้แล้ว
เออ อ่า
แค่นี้
บ้าอะไรวะเนี่ย
อัปเดตใหม่มีแค่นี้ครับจบ
อี
ไปมาแล้วมา
โอ้โหอะไร
ออกมาแล้ว
แล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้แล้วทำไมตั้งไม่ใส่หมวกคริสต์มาสเออใส่นะก็ไม่ใส่
ใส่ใส่มันโหลดช้า
ใส่แต่ ใส่แต่มันโดน
เราถ่ายผีไล่ผีด้วย smudge stick แล้วก็ผีเป่าเทียนเอ่อผีชื่อว่าโทมัสกาเซีย
ทรง ทรง เดี๋ยว ทรง
thermo หายไปไหน ตัวอะไรไม่มีเลย
เอา flashlight ไปไหนอะใครเก็บไปอะ
ไม่ได้เอามา
เฮ้ยเรื่องจริงดิ
จริงจริงก็โอ้โหใช้เทียนแล้วกัน
ใจเทียน
อ่ะผมใช้เอง
มาจุดให้กูด้วยจุดให้กูด้วย
ผมใช้ flashlight ธรรมดา
มามาจุดให้กูด้วย
เออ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 
โอ้
ตอนนี้ไม่ได้เอาอะไรมาเลยเยี่ยม เอาเทียนถือเชิญเทียนพิเศษไว้
เหลือแต่ flashlight ธรรมดา
นี่คืออะไรนี่คือ
เย้ยเจอ
E E เก็บของ
E
เขย
อี เอ็ม เอฟ แต่ผมขอถืออี
อ่า
เอ็ม เอฟ เฮ้ยไม่ถือดีกว่า ผมถืออะไรที่มันเอาไว้ต้องจุดเทียนแล้วอะโอ้โหมาถึงจุดจุดนี้ได้อะ
ไอ้เทียนหาย มึงต้องดูมึงต้องดูที่ปากมึงด้วย
หยิบของไงนี่
ไลท์ธรรมดา
ไม่ธรรมดาแล้ว
เหมือนไฟฉายถ่านจะหมดอะ
ไม่หยิบของไงอ่ะกด E อ่ะ
กด E กด E
ก็ดีก็ดี
O E
อ่า
เก็บกุญแจยัง โอเค
เก็บแล้ว โทมัสกาเซีย
อยู่ใต้ดิน อยู่ใต้ดิน
Can you give us sign
อยู่ใต้ดิน
กระดูกเป็นแท่ง
โอ้โหทรง แม่ง
ผมมองไม่เห็นนะ มีแต่พวกคุณนะมอง เห็น
มองไม่เห็น
Can you do something
โอ้มองไม่เห็นเลยวะ
มองไม่เห็น มึงคนใช้เทียนนะมองไม่เห็นเลย
คนในทีมเนี่ยมองไม่เห็น
ยังไม่เห็นนะผมใช้
ผมมองไม่เห็นยังไงผมหาไฟฉายไม่ได้
ไฟ
อยู่ไหนเนี่ยตั้ง
ไม่ไหนว่าไฟฉาย
โอ้เปิดไฟแล้วบอกด้วยนะซุง
ผมไปยัง
กำลังเปิดเปิดให้แล้วเปิดแล้ว
มานมานมานเขามีวิธีให้มองเห็นแล้วเองต้องย่อเว้ยต้องย่อเดินถึงจะเห็น
แยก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 ย้ายกันหาของเลย
หาของใหม่ๆ
หาไฟฉายอ่ะ
ไฟฉายอยู่ที่รถนี่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ยาเสพติดนะของ
อันนี้หยิบได้หยิบมาละหยิบมาละ
โอเคโอเค เก็บได้สักทีนะเพื่อน
หาของใหม่ๆไอ้ของต้องสาปอะไม่ใช่ยาเสพติดนะของ
หาผีทำไมหาของใหม่ดีกว่าอ๋อ เอามันอยู่ไหนเนี่ย ตู้นี้ยังไม่ได้หาเลย
เฮ้ยกล่องเพลงนี่ไงอยู่หน้าบ้านในกล่องเพลง
โอ้โหกล่องเพลงอยู่นะอยู่มันอยู่ตรงนี้
อยู่บนโต๊ะเลยกล่องเพลง
อ๋ออยู่ตรงนี้ ใครจะเห็น กล่องเพลง
พร้อมยังพร้อมหนียัง
เดี๋ยวพร้อมพร้อมดีพร้อมพร้อมมา
ออกนอกบ้านกันแล้ว
ถือกล้องรอเลย
ออกนอกบ้านอ่าขอ
เฮ้ยผมอยากผมอยากใช้ว่ะ
ถือกล้องรอเลย
ถือกล้องถือกล้องใช่
เอาเอาไปถ่ายก่อนไปถ่ายก่อนเดี๋ยวไม่ได้ถ่าย
ถ่าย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 ให้มีกล้องถ่ายเลย
เดี๋ยวถ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นขอขอไปเปลี่ยนกล้องโอเค
ได้ไหมติดปะ ติดปะ
เอ๊ะ
music box สามดาวอย่าคลิกขวานะคลิกขวาทีรู้เรื่องเลยนะ
มันเอาไว้หาห้องผี
มันมันมันกดแล้วผีเล่นเลยผีจะไปลากเลย
เฮ้ยมาอยู่ด้วยกันก่อนดีจะไปไหน
หรอ แล้วถ้ากดแบบกดแบบใน vision อะไรเงี้ยแต่แบบเผลอไปกดอย่างเงี้ย
พร้อมยัง Are you ready?
ไม่ ไม่พอไม่พอไม่
Three
Let's
พอขอออกก่อน
two one
go
Let's go
มาแล้ว
โอ
แอะ
้
เฮ้ยประตูบั๊กประตูบั๊กประตูบั๊กเอาเมื่อกี้ประตูบั๊ก
มันมาแล้วมันเริ่มแล้วซุง
เฮ้ย
ตรงมันไปหาตรงอ่ะ
เหมือนผีมันอยู่ห้องไหนสักห้องอะโคตรยากว่ะแต่เหมือนจะอยู่ห้องครัวเสียงมันใกล้มากเหมือนจะอยู่ห้องครัว
ไปไปเอา
เห็นแต่มันอยู่นู่น
ไปเอาเดเรียวไฟฉายมาใช้ดีกว่า
ดี ดีเฮ้ยเทียนทะลุบ้าน
เอานี่อันนี้ก็ไฟฉาย ยู วี อันนี้อันนี้มัน อี เอ็ม เอฟ
เปิดประตูแล้วแล้วบอกกูด้วย
เอ
ทำ
มันเหมือนจะมาหากูมันเหมือนจะมาหากูมันจะมาหากูเบสกูลาก่อนมันจะได้เห็นกูตาย
ทำที่อยู่อันนู้น Come on God Come on God
ลาก่อนเบส
มาแล้วมาเอายังไม่มา Come
อ๋อนี่ไง
ที่มันจะมา
on Come on
เจอแล้วไฟฉาย
Come on baby Come on God
เปิดประตูแล้วยังเปิดประตูที่เปิดประตูเปิดประตูเปิด Open the door Open the door
เปิดไม่ได้
Open เร็วๆ
ใครอยู่ข้างนอกเนี่ย
มา
เปิดยัง
ไซโยนาระมา
ยังไม่ตาย
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ไอ้ซุงอะใส่เวลาหรือเปล่า
เปิดมา
ยังยังยังไม่ตายยังไม่ตาย
ยังไม่ตายโอเคโอเคโอเค
หยุดแล้วใช่ไหม
เมื่อกี้มันเป่าเทียนกูอะเมื่อกี้มันเป่าเทียนกูด้วย
เรียบร้อย อีกสักรอบ
Happy Birthday
โอ้คือแบบ <laughs> โอ้ยอย่าอย่า
อันลูกไหม
อย่าอย่าอย่าไป
How are you? I'm under the water.
ลูกไหมมัน
เปิดไว้ก่อน
สุดยอดอะ
เอาเชิงเทียนมาดิ
ไฟฉายแม่งมอง
ฮัลโหล I'm under the water
ไม่เห็นทาง ไฟฉายแย่มากอะมองไม่เห็นทางผม
อุ้ย
ไม่ใช่
เดินสวนกับผีไปเลย
ผีไม่เห็นนะ
ตรงห้องครัวเดินสวนกันไปเลย
ผมไม่เห็นผมนึกว่าจะตายแล้วอ่ะ
ใคร
ไป
มันมีเวลาห้าวิไงผีมันยังไม่ฆ่าตอนนั้น
อยากเล่นไหม
ฮัลโหล
ถ่ายรูปผีได้แล้วด้วยดีมาก
เยี่ยม
สองดาวเอง
กูถ่ายไปแล้วสองดาวเอง
เป็นสิ่งที่คุ้มค่ากับการใช้กล่องดนตรี
ถ่ายไม่ชัด
โว้ Spirit Box
ที่ที่เขาถ่ายได้เพราะมันไอ้นั่นด้วยมันประตูบั๊ก
เออนี่ไงจุดแปด
สปิริแล้ว Spirit Box มันใช้ไงวะ
Spirit Box กดตัวคลิก
คลิกขวา
ขวาแล้วก็กดบี
ขวาให้กล่องมันเปิดให้เป็นเสียงซาซาซาแล้วก็กดตัว
อ่า
B อย่าเข้าไปนะตั้งระวังตาย
ฮะ
เวลาใช้ Spirit Box ต้องปิดไฟด้วยปิดไฟในห้อง
ไม่ต้องปิดก็ได้
ฮัลโหล how are you?
crucifix ก็ไม่ได้วางด้วยเมื่อกี้
ไม่ได้วางอะไรเลย
รอดมาได้ไงวะเนี่ย
เออไปเอา crucifix ไปวางแล้วก็ล่าท้าผีอีกที
กล่องเพลงมันบั๊กบอกว่ากูวางตั้งไว้ได้เนี่ย
เรายังหาห้องผีไม่เจอเลยนะเว้ยจะว่าไป
กินยาแล้วเออ
เนี่ยได้ละ
มากินผมก็กินยาด้วยแล้วกันนะเพราะผมเคยใช้
กินด้วย
กินแล้ว
ไม่ได้กินเกลืออีก
ไม่รู้สนิทตัวเองซะด้วยสิก็
กิน
เฮ้ย
คงไม่เป็นไรหรอกมั้งเพราะว่าไม่ได้เจอแบบ ไม่ได้เจอไกลขนาดนั้น
เอ้ยทำไมกินยาไม่ได้วะ
มันเกิดห้องครัวเลยอ่ะคือเดินสวนแล้วไฟกระพริบแถวห้องครัวเว้ย
เมื่ออยู่ห้องครัว ผมก็คิดว่าน่าจะห้องครัว
ไม่ห้องครัวก็ลงรถละมั้ง
แต่ผมคิดว่าเหมือนกัน
มันเกิดตรงหน้าบ้านเลยนะเว้ย
หรอมันเกิดหน้าบ้าน
ตอนเห็น
ผมผมเจอแถวห้องครัวนะผมรู้สึกว่า
มันเกิดตรงข้างๆไอ้มาร์ทอะ
ถ้ามันเกิดหน้าบ้านคือผีอยู่หน้าบ้านไอ้กล่องเพลงผมเคยเห็นอยู่
มันเกิดข้างๆไอ้มาร์ทอะ
ไม่เหมือนวงเวทวงเวทก็เกิดตรงไหนอะเกิดตรง
ไม่ใช่ว่ามันเสียงกล่องดนตรีมันล่อผีมาที่หน้าบ้านเหรอ
ไม่รู้
มันมันมันจะเกิด
ฮัลโหล
ระวังนะตั้ง
มันจะเกิดสุ่ม
ไม่รู้ เอ็มดูดู
มันจะเดินมาตรงที่กล่องเพลงอยู่เว้ยจากห้องของมัน
น่าจะอยู่ห้องครัว
อ้าวเชี่ยแล้วกล่องเพลงหายไปไหน
เออผมรู้สึกว่าผมเดินสวนตรงห้องครัวที่มีไฟมันกระพริบอะ
ดอกไปในด้านนู้นดอกไปในบ้านดอกไปในบ้าน ก็คิดว่าอยู่ห้องครัวเหมือนกัน
ฮัลโหลเอ็มดูดูดู
ฮัลโหล I'm under the water please help me It's too much
ก็ลองเช็คที่
เอาเลย
training
ห้องครัวดู
ไม่มีอะไรหรอก
ผมว่าอยู่ห้องครัวนี่แหละ
ไหนว่ากล่องเพลงไอ้เหี้ย
ลองเช็คห้องครัวกันดู ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้ากล่องเพลงหาย
ไม่หายก็อยู่ตรงนี้
เล่นไม่เป็นเหมือนกัน
ไม่หายโยนทิ้งไว้นี่
เนี่ยอยู่นี่เนี่ยนี่นี่นี่เนี่ยเอาวางไว้บนโต๊ะเลยแล้วกันนี่เอาไป
จะได้เห็นชัดๆนะวางบนโต๊ะ
อืมจะเห็นได้ชัด
เนี่ยผมว่าอยู่ห้องครัวนี่แหละ
ไป
วางให้เกลือ
นี่วางไว้ตรงนี้เนี่ย เอาแปะ
โกโก้พาวเวอร์เลย <chuckles>
ติด
แปะไว้เลยห้องสว่างเข้าไว้
เอ้าไม่ใช้ไม่ได้อะ
เอารีโมทไปเผื่อผีอยากดูทีวี
ไม่น่าใช่ห้องครัวนะแต่ว่ามันน่าแถวๆนั้นแหละ
ก็จะแถวห้องครัว
มันใช้ไม่ได้อะ
อะไรอะไรใช้ไม่ได้
ใช้กล่องเพลงไม่ได้
ใช้ข้างนอกได้ก็บ้าแล้วมันใช้ไม่ได้ไอ้เบส
ก็อยู่ข้างในบ้านเนี่ย
ต้องมันต้องกดคลิกขวาอย่ากด มันเป็นกล่องปิด
กดแล้วคลิกขวาเนี่ย
กล่องมันปิดหรือมันเปิดอะ
กล่องปิด
เอามาให้เขา
คลิกขวาอยู่ในบ้าน
ก็อยู่ในบ้านอะ
อ๋อ
ผมจำไม่ได้มันใช้ได้กี่ครั้งนะ
ใช้ได้ไหม
ผมว่าผมว่ามันพังแล้วถ้าเกิดโยนทิ้งน่าจะพังแล้วมั้งเนี่ยเนี่ยมันแปลกแล้วเนี่ย
มันน่าจะใช้ได้ครั้งเดียวมากกว่า
เนี่ยดูคุณได้เสียงดิ แปลกแปลก
มันจะมีเสียงเพลงอยู่แล้วมันกดปิดไม่ได้นะเวลาไฟเอ้ยเวลาเสียงเพลงขึ้นปิดไม่ได้
อ๋อกดปิดไม่ได้เหรอ
ปิดไม่ได้
แสดงว่ามันพังไปแล้วตอนที่ผมใช้น่าจะพังไปแล้ว
เอวพัง
พังไปแล้ว โอเค
ทำไมดอทมันเรืองแสงแบบนี้วะ
เออทำไมดอทมันเป็นอย่างนั้นวะ
จบ จบไปอย่างนี้
คิดไปเองว่าทำไมดอทมันเรืองแสง
ผมติดเองผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงมันเป็นอย่างนั้นจบเป็น
เออคือเดินเข้าบ้านมาแสบตาเลยอะ
<chuckles> ทำไมดอทมันเป็นอย่างนั้น
ใช่
เป็นสีเป็นแสงสีเขียวโบลี่เหรอ
ตัดคนแปลก
โบลี่
อาหาคือเราต้องหา ห้อง ผีอ่ะใครถือเทอร์โมมิเตอร์
Can you blow my candle Candle Candle
ใครจะคอมพิวเตอร์
แล้วหาผีอะแต่ว่าเราของของหาผีก็ไม่ค่อยมี
Can you blow my candle Candle
strong flashlight ยังไม่มีเลย
ทำเป็นไรไม่มีเทอร์โมมิเตอร์ยังไม่มี
ไม่มีตังค์
ไม่เทอร์โมมิเตอร์มันควรจะมีดิแต่ใครเอาไปไหนมันมันแถมมาให้หรือเปล่าเอ้ยมันไม่มีนี่หว่า
thermo ผมไม่ได้ add เอง
อ้าวเวรกรรม
จำได้ผมไม่ได้ add
เราก็ต้องใช้ อี เอ็ม เอฟ หาแล้วอะจังหวะเนี้ย
เราอยู่ในจุดนี้แล้วเหรอ
เพราะว่าผีตัวนี้ไม่น่า freezing แหละผีตัวนี้น่าตัดเรื่อง freezing ได้เลย
เราอยู่ที่จุดที่
เอ๊ะแต่ก็ไม่แน่นะมันอาจจะไม่เอาหลักฐาน freezing มาให้เราหา
แล้ว video camera อยู่ไหนวะ
นี่นี่ผมอยู่นี่อยู่เลยผม
อ๋อ
อาบานนี่วางไว้เออไอไออยู่บนพื้นอะ
นะ
แดกเลย
ป่ะเทอร์โมมิเตอร์เปิดทาง
ยังยังยัง
ไหนอะ
หมา
โอ้ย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 
อ่ะมาสี
ดูไงอะ
ลอกลอกลอกทายทาย
หลอกหลอก
ล็อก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 
ถ่ายไม่ทัน
เอาไปเลยฮะเทียน
โอ้ น่ากลัวเนี่ย
ผีลอกอะ
ผมดูกล้องอยู่
เท่าไหร่เท่าไหร่
ดูด้วยดูด้วย
กล้องที่มือผมเลย
ถ่ายแล้วได้ interaction ไหม
เดินไปหาตรงบริเวณที่ผีอยู่แล้ว
โอเค interaction สองเมื่อกี้ขึ้นสามสามขีดหน้าบ้านแหละซุง
อี เอ็ม เอฟ ดังปะ
หน้าบ้านแหละเออ
เฮ้ยควันผมเห็นควันอะ เห็นควันที่ห้องครัว
ก็ควันควันอะไรวะเห็นเหมือนกันควันอะไรวะเห็นผ่านกล้องเลย
ผมเห็นควัน ผมเห็นที่ห้องครัวเออห้องครัว
ก็รอบอ่ะ
ตรงประตูห้องครัวเลย
ใช่ผมก็เห็นอะ
ควันอะไรวะ
ผมว่าผมมีสิทธิ์ freezing นะ
ก็คือควันอะไรวะตรงเกลือปะ
หรือหรือว่าควันผีหรือว่าควันธูปวะเอ้ยควันเทียนปะ
เออใครถือเทียนแถวนั้นบ้างเมื่อกี้
เทียน
ผม drop เอาไว้ผม drop เทียนเอาไว้
เทียนกูไม่ได้ถือเทียนแต่ไม้ปัก
ใครดรอปเอาไว้ปะแถวนั้นมี
เนี่ยเนี่ยผม drop เอาไว้หน้าบ้านเนี่ย
เทียนไว้
มีปะ
เทียนเนี่ยเนี่ย
ถ้ามีถ้ามีคือคือถือเทียนเลย
มีปะ
เฮ้ยรีโมทใครเอามาวะ
ผมเอามาเอา
เอา
เอา
เอารีโมทมาทำไมวะ
เป็นโชโคโฮมิซากิหรือไง
อุ้ยน้องแมว รักกลับบ้านดีกว่าตั้งภาพน้องแมว
เอามาทำไม
อี
โอ้มันเดินผ่าน motion
อ่าฮะ
เดี๋ยวเดินผ่าน motion ผม
motion motion ตั้งไว้ห้องไหน
ฮัลโหล how are you
ตั้งไว้ตรงตรงพื้นเลย
เยี่ยม โลเอา
กูสามารถเปิดปิดของในมือมึงได้นะ
มันเดินตรงห้องครัว
What the
ครัว หลักฐานเรายังไม่มีอะไรสักอย่าง
พูดยากแต่ผมก็คิดว่าเป็น freezing
โอ้ไฟแช็ก
มันเปิดปิดของในมือเพื่อนไงวะกด E อ่ะ
กดคลิกน่าจะคลิกใส่เลยน่าจะคลิกใส่เลย
ไม่รู้คลิกซ้าย
คลิกใส่ของเพื่อนเลย
หลักฐานมั่นใจว่าไม่ freezing อย่างเดียว
ปิดไฟ
เป็นได้เลย
Discover what type of ghost we are
เจอเจอ Ghost Orb
เอา แบบ
dealing with
ตั้งกล้องไว้แล้วตั้งกล้องงงๆไว้หนึ่งอัน
Can you blow my candle
เปิดมาหรือยัง
เปิดเรียบร้อย
กูจำได้ตอนกูเล่นแรกๆแล้วแม่ง
กล้องงงๆตั้งไว้หนึ่งอัน
ไม่มีไฟฉาย
อืม แล้วตั้งกล้องงงๆไว้หนึ่งอัน
มองไม่เห็นอะไรเลยกล้องมัน
ไม่ไม่มีขาตั้งกล้อง
ไม่ได้ซื้อมา
โหมดนี้ซื้อแล้วมันอันนั้น
ไม่ได้หยิบมา
ไม่ได้หยิบมันมา
อะมันเปลืองตังค์อะ
เรียกว่าไม่ได้หยิบมา
เปลืองตังค์ซื้อมาแล้วเปลืองตังค์
โอเคเลยเพื่อน
เอาจริงๆพวกกูก็รวยกันแหละแต่แต่แม่งตายเพราะเปลืองตังค์
มีเงินอยู่สองหมื่นน่ะ
เกิน
มีอยู่หมื่นหนึ่งไง
หมดตูดแล้วเหลือแปดพันอะ
เจ้าสัวไงวะ เจ้าสัวเออเจ้าสัวเออ
คือเสียเลยแต่ไม่กล้า
เหมือนเรื่องเงินจะแปดพัน
ไม่กล้าออกของเยอะ
ไอ้พวกนี้มันเจ้าสัวนะ
โหมด Nightmare มันอันนั้นน่ะมันเสียของง่ายมันผีมันหลอกง่าย
ของเออ
ไปล่าท้าผีสักรอบ
มีแต่มัก
ผมยังไม่เห็นตัวผีเลย
เห็นนะมันเป็นผู้ชาย
ผมก็ไม่เห็น
ตอนถ่ายมันหายไหม
มันเป็นผู้ชาย
ฮะ
ไม่ไม่ไม่หาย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 
ถ่ายเสร็จแล้วผีหายไหม ไม่หายก็ไม่ใช่ Phantom
มันผีมันเป็นผู้ชายอะ
ตอนโผล่มันปิดไฟหมดเลยไหม
ไม่ปิด ไม่ปิด
ผมเห็นในกล้องวิดีโออยู่นะตอนแบบ
อ้าวแม่งดับ
ถ้ามันไม่ปิดไฟทั้งหมดก็ไม่ใช่แม
ไม่ปิด ไม่ใช่ไม่ปิดไม่ปิด ตอนที่ผมอยู่มันไม่ปิดใช่ไหมเบส
ไม่ปิดไม่ปิดเขายืนถ่ายอยู่หน้าบ้านมันก็ไม่ปิด
เออไม่ปิด
ตอนนี้ก็จะเหลือไอตัวที่มันชอบเล่นกับไฟน่าจะเป็นโอบาเกะถ้าจำไม่ผิดโอบาเกะมันชอบเล่น
แฟดอย่าปิดประตู ตูก็กลัวเหมือนกัน ผมว่าอยู่ห้องครัวนี่แหละ
ไม่ไอไม่ใช่วะโอบาเกะไม่ใช่เออน่าจะเป็นถ้าที่คิดตอนนี้คือไลจู
ไอชู
ไม่อยู่
ผีมัน advance จังวะผีมันมีแบบมี type ด้วยนะ type ว่าผีเงี้ยโอ้โห
มีอยู่แล้วไปฉันจะเป็นพ่อบ้านใจกล้าเข้าไปเดินวางกล้อง
โอ้ยแหลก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  ส่องกล้องต่อ
มองเห็นด้วยตาเปล่าเนาะ
ตั้งไว้เผื่อมี ghost orb
เห็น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 เลยเห็นเลยเห็นครัว
เบะตั้งเข้ามาเข้ามา
อุ้ย
ไม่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 มีอะไรไม่มีอะไร
เฮ้ย แน่ <laughs> เมื่อกี้ว่ามีความว่าประตูอุ๊ยแน
ผม่เปิด
รู้รู้คิดว่าฉันไม่รู้นะเดี๋ยวเดี๋ยวประตูบักขึ้นมา
ก็ นี่ โอ้โห มุมกล้องโคตรแย่
อืม
ตั้งไว้ที่พื้น โอ้
เออค้างเลย
มองไม่เห็น ghost orb ผีสรุปผีมันอยู่ห้องไหนนี่ยังหาห้องผีไม่เจอ
ห้องไหนกันแน่วะ
เป็นสปิริตก็ได้เป็นได้ได้ทุกตัวเลย
มันไม่มีอะไรเลยตอนนี้ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรให้เลย
ไม่ได้หลักฐานเลย DOTS ก็ไม่มีป่ะเออ DOTS ไม่มีอะ
ดอทไม่ไม่เห็น
มึงเชื่อป่ะผีแม่งย้ายห้องไปอยู่ห้องไหนสักห้องนึงแล้ว
ถ้ามันไม่ใช่ถ้ามันพกถ้ามันอม
เออ
DOTS ไว้อะ
เออ
มันก็มีโอกาสเป็นไล
เฮ้ยไฟกระพริบ
เออมี
จูแต่ถ้าไม่ใช่
ไฟกระพริบที่ห้องครัว
DOTS ไม่ใช่ไลจูแล้ว
ไฟกระพริบที่ห้องครัว
สปิริตแน่นอนผีพื้นบ้าน
ผีพื้นๆอย่างเงี้ย ดูน่าสนใจ
ผีพื้นบ้าน
อย่า เราจะกลับไปไหมเพราะว่าเราไม่มีของเล่นแล้วอะ
เออ ไปเลย
กลับไปก็ได้นะ
ของเล่นอะ
เออกลับแล้วกัน
ประหยัดเงินดีกว่า
มันก็เดาผีกันเลยเดาผีเลยกดตัว
เดาสปิริตเลย
J แล้วก็ evidence แล้วก็เดาผีกันเลย
คนโดเจ
สปิริตแรง
ไปเดนแล้วก็เดาผีอ่า
ผมเชื่อในโอบากิ
ก็คือ เดาได้เลยใช่ไหมหรือต้องต้องเช็คหลักฐานด้วยไหม
เดาเลยครับ เออหลักฐานผมแค่คิดว่าไม่มี
ไม่ต้อง
freezing ไงผมตัด freezing ทิ้ง
อ่ะ
แต่ผมว่ามีว่ะ
สรุปโอกาสโอกาสมีโอกาสมีก็
กลับ
เอาตัวอะไรดีวะ
เขากลับแล้วนะรีบๆเรื่อง
ผมเอา
มีผมตอบไปมิกละกัน
หันตู้ไปตอบไม่ทันเวรกรรมกดไม่ทัน
ผีพื้นบ้าน
สปิริตผีพื้นบ้านไหม
ปืนบ้านไหม
พื้นบ้านก็ได้
โปรโตไกส์
โปรตุไกส์ปืนบ้าน
เอาเลยใคร
เฮ้ยแต่ได้สองร้อยเลยเหรอ
ถ่ายเยอะไงเราถ่ายรูปกันเยอะ
ถ่ายเยอะไงถ่ายฟุตฟุตปิ้นอย่างเยอะอะ
ถ่ายกันยับ
ถ่าย ถ่ายทุกอย่างที่จะถ่ายโอ้โหจะเลือกอะไร
ฟุตปิ้นน่าถ่ายเยอะมาก
ถ่ายทุกอย่างได้ถ่ายแน่
ตั้งรถออกจากห้องไปแล้ว
ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ ที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
ห้องห้องห้อง
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมนะ
ห้อง
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับผม